I เขียน letter ถึงเธอ Dear จอนเขียนในแฟลตที่อยู่เคยนอน จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์ I broken heart you must understand. จอนจ๋าจอนดอนลาขาดแคลนเมีย second hand ของอยู่ยังพอ โศกเศร้ากว่า sad movies. Oh John, you make me cry. I lonely เสียจนของตาย อยากตาย Why you ทิ้ง me?
แห่งมึงเอ้ยกูกำลังได้ฟิวอีปอบนี่
เจนนี่ค่ะ
ฮะ
หรือเรียกเต็มๆว่า
ว่า
เจนนี่หีเหล็ก
อีห่ามึงสิมาเจนนี่ฮีอะไรจะมึงคือแม่แซ่แท้โอ้ยกูกำลังสิได้ฟิวทหารอเมริกันเขาก็ล่องเรือกูกำลังสิไปหาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ไม่มีทหารอเมริกันค่ะ
เอา มีแต่อะไรเหรอ
มีแต่ทหารรัสเซีย หนีทหารมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
อีห่านี่ว่าไปที่ทั่วและทั่วที่
สวัสดีค่ะแม่
จ้า
เรา
แม่ซื้อๆมึงสิตายที่ว่าเอาเราเขาแม่มึงอย่างแล้วเป็นยังมึงจังหน้าแซ่เทกูรับงานเห็นมึงพูดเดียวมึงเป็นยังคือมาโดดเฮ็ดโดดเฮ็ดนั่นแท้คุณนานมาลานเท
ผู้เดียวจะไหนหกคนพุ่น
พอก็จะเข้าใจเมื่อกูผู้เดียวนึงแม่
ผู้เดียวนั่นจ่ายเงิน
เอาอีกห้าคนในวันนี้
สวิ่งจริงแล้วล่ะ
โอ้ยสภาพมึงบอกหลับบ่รวยแล้วเขาจะเชื่อละรักโยม
เขาเอาไปสียุหาดจอมเทียน สีใส่กกบักเผาง่าบักเผาตกใส่หัวเหยียบมันบ่มีชีวิตหลอดมาก
แต่ป่านนี้มันก็ยังมีสิ่งมีรอดมาหากูอยู่มันก็โซ่ผักโซ่แม่แค่นั้น
บ่ส้มเนี่ยค่ะสดใสกระดอ
ตอดใส่พนะ กะดีก็จะมึงเดี๋ยวมาเขาที่ไม่ไผ่บ่ โอ้ยแต่ได้ยืนก็ยืนว่าเคียงอยู่ไผ่สิมาบริโภคมึงหน่อยในกูถามว่าเอา
ไม่มีปัญหานะพี่เจนนี่ค่ะ
เจนนี่กับพนะจงเอ้ยให้แม่แถมหน่อยจะได้มึงจังกล้ามาเป็นกะหรี่แล้วมูแม่นี่ไม่เอา
ย้อนเป็นหมอลำแล้วบ่ลงโลดไฟ เจนเลยต้องจำใจ ย มาเป็นกะลีพัทยา
โอ้ย อีผีมึงเอ้ยผู้อื่นเขาขึ้นเป็นละก็เป็นตาเบิ้งดูมึงไม่ได้เป็นตัวสมไม่ได้สิเป็นกะลีผู้ไปหาเขาเมียแล้วก็สูงจะขวางผู้ที่บอกมึง
สดใสค่ะ
กูทำงานไปให้มึงสี่คนมึงเสียไหวบ่เอา
มีไผ่แนว
เอา กาทหารหอกระลบจากเรือแม่สองคน ขี่เมาอยู่นะฮะอีกสองคนมึงเสียไหวบ่
เนี่ยคือว่ามีหลวงพ่อ
โอ้ย หลวงพ่อแม่มึงที่ขี้กาสิคือผีมาเลยอีสนาน
คิดอยากลองชายในเครื่องแบบเหลืองหัวโล้นสนอก
เอาแท็กซี่คันมึงไหวมึงไหวแล้วกูสิเอิ้นแขกเขามาให้มึงรับแขกให้แล้วรับแขกว่าอะไรแล้วกูโตมนะอีเจนนี่ รอกูแป๊บหนึ่งนะ อีโจร ตำรวจเขาละอีโจรตำรวจเขาละเลี้ยงไปไป อีโจรตำรวจ
เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าหนูเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
หมอลำเสียงวิหคชุดที่ 4 สร้างสรรค์ศิลปินนางเอกสาวหน้าใหม่ ในนามของศิลปินนางเอกสาวเสียงนิ่ง น้องปริมมี่ธัญพรสภพรสุพร8
ผู้ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากไม่รวยมีเงินจึงตัดสินใจจากบ้านโอเย็นมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าหนูเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขามีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิบอกเราที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดก็แม่นเพิ่นพาอยู่ สวัสดีนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางพัทยาเด้อ แล้วก็สวัสดีแม่แม่ FC ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าหนูเป็นเมียเขาพวกท
รถเก๋งทะเบียนจอจานวแหวน5100ชลบุรีจอจานวแหวน5100ชลบุรีเลื่อนรถของท่านด่วนครับรถจอดขวางทางเข้าบ้านครับ ขอบคุณครับ สมมติความสุขต่อกันแฟนครับศิลปินนางเอกรุ่นใหญ่ปานดำครับกู
ความรักเราของมาตอนลมหนาวมองเห็นเงาเบาสู่เมืองที่ทอ
สมมติความ
อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลงคอยจ้องมองหา ใจเขาคงแทนมีแฟนสุดโส ท่ามกลางสายลมมีผู้เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดายห่างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียใจเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างบนดอยไอ้สาบานคำวันบ่อยๆบ่อยๆอีกน้ำก็ใจดำหน้าแล้วรถสองแถวว่าไอ้ไก่นาบอกว่าไปหางานรับจ้างเสียงแล้วสิไปเคลื่อนน้องไม่คืนต้องสองเกี่ยวเขาดอรอไอ้กะคงเกี่ยวเขาไอ้ก็ยังบ่คงหลงเคยอยู่บนไกล คิดไปหอดคำคนลือคงเกี่ยวผ่านมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่าลอยหน้าลอยตาคนสาวชาวบ้าน อายคงลืมสิน้อสัญญาข้าวดอกทิ้งคนรอตะลึงคงเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืน คงเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวยนางคอยฝันต่ออย่าตัวยน้องคอยฝันต่อเกี่ยวข้าวดอรออายเป็นปีอาย เขาอีกเลี้ยวมานังสีงานย่อผู้บ่าวให้ก็เกี่ยวข่าวไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยปากทางกับบ่ต้องเย็นแห้งลงไปสีแสงอยู่ใส่หนอ ลืมห่วงเขาดอกแล้วบ่ อาย บ้านดังพูดกราบสวัสดีพี่น้องๆของเขาทุกคนทุกคนที่ให้กำลังแรงใจในมือนี้และก็ทางไลฟ์สดน้ำเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้